เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงสวนเด็ดเอ็ดตะโร
สวนเด็ดเอตโรวันนี้ค่ะมินนี่พาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลบางแคอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้ววันนี้จะพามารู้จักกับอีกหนึ่งผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ บอกเลยว่ามีให้กินกันแค่ปีละครั้ง แล้วบางปีนี่ไม่มีให้กินด้วยนะคะ นี่อยู่ข้างๆนี้แล้วค่ะ ตรงนี้เลย ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมลำเจียกค่ะ ตอนนี้มินอยู่กับพี่โชติเจ้าของสวนนะคะ พี่โชติเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเตรียมเก็บลิ้นจี่กันเนาะ
ครับ
อันนี้มีทีมงานมาพร้อมอุปกรณ์ก็พร้อมเลย
ครับอุปกรณ์พร้อมครับ เข่งหมายถึงใช้โรยเวลาขึ้นไปเก็บข้างบน
ค่ะ
ครับ และนี่คือพระองค์
จ้ะ
สำหรับพาดเก็บ
ไม้พระองค์ก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้ไผ่ยาวๆลำโตๆเลยเนาะแล้วก็จะมีแบบเราใส่ไม้ไว้เหมือนเป็นขั้นบันไดอืม
ใช่ครับไม้ไผ่เจาะครับ ครับ แล้วก็มีเนี่ยครับใช้เชือก
ค่ะ
ครับ
ก็คือสามอย่างนี้เลย
สามอย่างนี้ครับ
เพราะว่าลิ้นจี่ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ มีทั้งต้นสูงต้นเตี้ยเนาะอย่างต้นสูงๆอันนี้แน่นอนเราใช้
ใช่ครับ แน่นอนครับ
ไม้พระองค์พาด
ครับ
แล้วเราปีนได้ไหมจ๊ะ
มันมันก็ปีนได้นะ แต่ถามว่าถ้าใช้เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทำกันทั้งวันเนี่ย
จ้ะ อืม
คือมันเก็บได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ปีนต้นน่ะแล้วเก่งเชียงเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นไปอ่ะ
อืม
มันมันเล็กเกินนะครับ มันรับน้ำหนักตัวเราไม่ได้ครับ
อ๋อเหมือนกิ่งเขาค่อนข้างเปราะด้วยเนาะก็ปีนอย่างนี้นี่ก็คือ
ครับ ครับครับครับ
safe แล้วก็ได้ผลผลิตที่เยอะด้วย
ใช่ครับปลอดภัยด้วยแล้วเก็บผลผลิตได้ได้เยอะครับ แล้วก็สะดวกต่อคนเก็บด้วยครับ
อืม ไม้พระองค์ที่ใช้เก็บลิ้นจี่นะคะ จะมีเชือกเส้นยาวผูกโยงเอาไว้กับต้นไม้ทั้งสามด้าน เชือกนั้นก็จะทำหน้าที่ยึดไม้พระองค์ไว้ไม่ให้ล้มค่ะ และเวลาที่คนปีนขึ้นไปเก็บลิ้นจี่นะคะ ตัวไม้ก็จะไม่พาดแล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปบนต้นลิ้นจี่มากเกินไปด้วยค่ะคราวนี้เอ่อลิ้นจี่ของเราเนี่ยค่ะ เราดูยังไงพี่โชติว่าต้นเนี้ยปีนได้แล้ว พร้อมเก็บพร้อมกิน
ดูสีแล้วก็ถ้าเขาจัดเต็มที่เขาจะเริ่มแตกแล้วครับ อย่างนั้นเริ่มแตกแล้ว ผลเขาเก็บได้แล้วนะครับ เนี่ยเปลือกในจะออกสีนี้ครับ คือเขาเรียกว่าล่องชาติ
ลองชาติ
คือเปลือกในจะแดงและดูว่ามันจัดไม่จัดคือก็ชิม
ลิ้นจี่ค่อมลำเจียกนะคะ เขาจะเป็นลิ้นจี่ที่น้ำไม่เยอะเนาะ
ครับ
เนื้อจะแห้งๆหน่อย
เนื้อจะแห้งครับ
แต่ก็มีความชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว เวลาที่เรากัดเข้าไป
ครับ
รสชาตินี่คือจะเป็นหวานอมเปรี้ยวมาเท่าๆกันเลยเม็ดข้างในเขาก็มีเม็ดเหมือนกัน
ครับ
คือเม็ดกับเนื้อเนี่ยพอๆกันเลย
ครับ ครับ
แล้วเวลาเคี้ยวไปมันจะได้ความฝาดปลายๆนิดนึง อร่อยมากนะคะ อันนี้คือถึงว่าทำไมเขาขึ้นชื่อนะ พวงนี้ที่เห็นกับลูกเมื่อกี้ที่มินชิมก็คือพร้อมเก็บ โอเค เดี๋ยววันนี้เริ่มเลย
เก็บต้นนี้เลยครับ
ต้นนี้เลย
วิธีการเก็บก็คือเนี่ย
ค่ะ
ยึดกิ่งแล้วหักได้เลยครับเนี่ย
ยึดกิ่งไว้แล้วก็หักได้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้
ครับ
โอ้ นี่ไงมันถึงแบบปีนต้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ากิ่งมันเปราะเนาะ แล้วอย่างนี้เวลาที่มันสุกอย่างเงี้ยค่ะ แก่จัดอย่างเงี้ย มันแก่พร้อมกันทั้งต้นไหมคะพี่โชติ
พร้อมกันเลยครับทั้งต้นเลย
พร้อมกันทั้งต้นเลย
แต่ก็มีนะมีบางต้นคือสองซีกเนี่ยเขาออกไม่พร้อมกันก็มีซีกนี้เก็บได้ซีกนี้ยังขาวก็ช่วงที่ดอกของกำลังเริ่มบานเนี่ยบางทีฝนมาปุ๊บคือจบเลยนะรูดหมดเลยร่วงหมดเลยทั้งต้นเลย
อืม
แต่ถ้าต้นไหนที่ยังยังไม่บานหรือบานหลังตรงนั้นไปแล้วคือว่าเขาเริ่มติดเม็ดแล้วนะคือรอดคือได้
อ๋อ ค่ะ ก็รอด
ใช่ครับคือรอด
อ๋อเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาสำคัญคือช่วงติดดอกเลย
ใช่คือช่วงดอกเริ่มบานเนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยจะได้ไม่ได้คือที่ดอกเริ่มบาน
อืม บางปีนี่ก็ไม่ออกก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับอย่างปีที่แล้วก็น้อยเดียว
ปีนี้โชคดีได้กินนะคะ
ครับ
เด็ดได้เลย
ครับ
ลิ้นจี่ที่ปลูกกันมากในจังหวัดสมุทรสงครามนั้นนะคะ จะเป็นลิ้นจี่สายพันธุ์ค่อม แต่ว่าก็จะมีชื่อเรียกแตกออกไป เช่นค่อมลำเจียก ค่อมหอมลำเจียก ซึ่งเป็นลิ้นจี่ที่ต้นจะเป็นทรงพุ่ม ผลไม่ใหญ่มาก เนื้อแห้ง ออกหวานอมเปรี้ยวติดฝาดเล็กน้อยค่ะ แต่ถึงแม้จะเป็นลิ้นจี่ที่ปลูกในพื้นที่เดียวกันนะคะ แต่ว่ารสชาติของลิ้นจี่แต่ละต้นนั้นก็แตกต่างกันค่ะ
ต้นนี้ พี่โชติเป็นว่า รสจัด หอมกว่า หวานกว่า
ครับต้นนู้น
เปรี้ยวน้อยกว่าใช่อร่อยกันคนละแบบ
ครับ อร่อยคนละแบบ
แต่ละต้นแล้วแต่ใครชอบรสชาติ
ใช่ใช่
แบบไหนเอกลักษณ์ยังคงอยู่ก็คือความเนื้อแห้ง
ครับ
แล้วทำไมลิ้นจี่ค่อมนี่ต้องสมุทรสงครามล่ะคะพี่โชติ
ดินก็มีส่วนเพราะดินที่นี่คือเป็นดินแบบไม่มีปนทรายเป็นดินล้วนๆถ้ามันเป็นดินดียังมีดินเหนียวข้างล่างเหนียวข้างบนเป็นดินร่วนอ่ะ
จ้ะ
รากคือรากเขาจะออกหากินได้ทั่ว
ลิ้นจี่ที่เริ่มติดลูกนะคะ ก็จะอยู่ได้ไม่นาน หากปล่อยไว้ไม่เก็บ ยิ่งเจออากาศร้อนๆเนี่ยลูกก็จะแตกแล้วก็ร่วงค่ะ ดังนั้นนะคะ ลิ้นจี่จึงถือว่าเป็นผลไม้ที่ดินฟ้าอากาศนั้นมีส่วนสำคัญมากๆค่ะ ลิ้นจี่นะคะจะเริ่มติดดอกเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ยิ่งถ้าปีไหนอากาศเย็นนาน ดอกลิ้นจี่ก็จะยิ่งติดดีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม และก็มกราคม และจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะทำให้ช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตลิ้นจี่นะคะ จึงมีเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ
ลิ้นจี่ที่เก็บมานะคะ ก็จะคัดกันใต้ต้นแบบนี้เลยเนาะซึ่งก่อนขายนี่เราต้องดูอะไรยังไงบ้างคะพี่เก๋
อ๋อ มันก็ต้องดูลูกไหนที่ว่ามันแหลมๆเล็กๆก็คือไม่เอาเอาออกอย่างลูกมีจุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาออกอย่างเงี้ยมีจุดดำๆมันใกล้จะแตกแล้วอย่างเงี้ย
แหลมแหลม อันนี้ลูกที่เป็นจุดดำๆก็คัดทิ้งเหมือนกันอืม
แล้วก็ หางที่ว่ามันแหลมๆออกมาก็เด็ดทิ้งออกหมด
จ้ะห่างกิ่งเนาะพวกที่มันไม่มีลูกทั้งหลายนี่ก็เอาออก
ลูกเล็กที่มันเกินมาก็ปิดทิ้งออกหมด
นอกจากดูลูกเล็กดูกิ่งต้องดูอะไรอีกไหมคะต้องต้องคัดอะไรออก
ใบใบเอาออกอย่างเงี้ยเงี้ยต้อง
เพราะเดี๋ยวมันจะไปหนักกิโลเนาะ
เด็ดประมาณเนี้ย
ก็คือไอ้ตรงก้านข้างบนนี่คือเอาออกไปเลย
ออกไปเลย
เหลือแต่กิ่งไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปจับช่ออีกทีมันจะได้ไม่หนักกิโลมากเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ ใช่
ลิ้นจี่นั้นนะคะมีช่วงเวลาการให้ผลผลิตที่สั้นมากๆพอเริ่มเข้าเดือนพฤษภาคมผลผลิตลิ้นจี่ก็จะเริ่มหมดแล้วค่ะซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะชิมลิ้นจี่ค่อมอัมพวานะคะก็อาจจะพอมีให้ได้ชิมกันบ้างแต่ว่าต้องมาซื้อถึงแหล่งเท่านั้นก็คือที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะตามหน้าสวนและสถานที่ท่องเที่ยวก็ยังจะพอมีวางขายอยู่บ้างค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีสวนผลไม้สวนดอกไม้หรือว่าสวนเกษตรที่น่าสนใจอยากให้เราไปเที่ยวชมแนะนำกันมาได้ผ่านทาง Facebook ของเรื่องเด็ดเอตโลได้เลยค่ะและติดตามเรื่องราวสนุกๆและสาระน่ารู้ที่ดูกันได้ทางครอบครัวในเรื่องเด็ดเอตโรทุกวันจันทร์อังคารเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทาง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
Amarin Tiwi.